ครับสวัสดีครับ Liquimoly รังสิตครับ อันนี้มี Ford Fiesta นะฮะ ก็มาหกโมงครึ่งนะฮะก็ ไม่มีที่ไปไม่รู้จะไปไหนก็แวะมาแล้วกันนะมีของแถมให้ด้วยนะใครคิดว่าคุ้มก็แวะมานะ พรุ่งนี้เดินทางวันนี้มาถ่ายนะ ก็นัดได้นะแต่นัดแล้วขอให้ ขอให้มาตามนัดอย่าเทคิวผมนะเพราะว่า บางทีเราก็มีธุระเหมือนกันโดยปกติแล้วเราก็จะอยู่ร้านตลอดนะครับเปิดทุกวันนะฮะ มีน้ำมันครบทุกซีรีส์นะฮะ ก็ในย่านรังสิตนี่ผมสต็อกเยอะสุดละนะครับ เท่าที่ลูกค้าพูดให้ฟังนะบางที่ไปมีตัวนั้นไม่มีตัวนี้อะไรเงี้ยคนอยากลองซีรีส์นั้นซีรีส์นี้ผมมีครบทุกซีรีส์นะ ตระกูลท็อปเทคนี่ผมมีสามสีเลยนะครับ ลองไทม์ก็มีนะสเปเชียลเทคก็มีนะโมลิเจนก็มีนะครับ flushing มีแถมให้นะ เราทำเองเราก็สไตล์ home garage นะได้หมดนะ ก็ทำการ flushing เครื่องยนต์ไปก่อนนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนใจนะก็หยิบซีรีส์ขึ้นมานะเอาเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้มันเหมาะกับเครื่องยนต์ที่มีระบบ ดี พี เอฟ นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ก็ไม่เป็นไรมีครบทุกซีรีส์อย่างที่ว่าไปนะฮะ เนี่ยเดี๋ยว เราทำการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่ามาก่อนนะครับ อันนี้เราเติม Engine Short Plus เข้าไปเราก็ให้เวลาเขานิดนึงนะฮะอย่าไปรีบนะฮะถ้ารีบเรา เหมือนกับว่า ชำระล้างยังไม่ทันจะเสร็จดีนะเรา ปิดเครื่องดับเครื่องมันก็เสียของนะครับ ไขทอล์กนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายนะครับโมลิเจนนะฮะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับใน Ford Fiesta นะครับ ตรวจเช็คปริมาณแล้วก็สี่ลิตรนะฮะ เปลี่ยนพร้อมกรองแท้นะสนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ